คิดถึงกันละสิ เมียเพิ่งออกลูกแยกกันก่อน อ้วนสายหื่นน่ะ คิดถึงกันเหรอคะ นอนเฝ้าเมียอยู่นี่ เอาอ้วนเข้ามาหาลูกหาเมียหน่อย ไหนไปหาลูกซิเหมือนพ่อไหมไปหาลูกซิหาพ่อซิ นี่ <laughs> ไปอีกแล้ว มาหาพ่อนี่ มึงใครพ่อนี่นอนแปดอยู่นี่ <laughs> มาเห็นดอก เอาอ้วนอย่าทำลูกนะอ้วน นี่มึงมันตื่นแล้วนะซุ่มนั่นตื่นแล้วพุ่นนะ อ้วน อ้วนอย่าทำลูกนะอ้วน ใช่ไหม ใช่ลูกเธอไหมเนี่ยใช่ลูกเธอไหม <laughs> เอ็นดูอันนอนทางในนี่เถอะ อันนอนทางในนี่ก็เอ็นดูเถอะพุ่นนะเอ้ย นอนคือเถอะ ทำลูกนะอ้วน
อ้วน อันนี้คือพ่อ
อันนี้คือพ่อผม
พูดว่าพ่อสิ
อันนี้คือแม่ผม <laughs> เมื่อทั้งสองมีลูก แป๊บโอ้ยมุดเข้าหามุดเข้าหา มุดเข้าหา
นี่ไอติมยักษ์ ไอติมยักษ์นะแม่
อ้วนอ้วนอย่ากดลูกนะอ้วน
อันนี้ไอติมนะเนี่ย
อ้าวอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้
แม่คะ แม่คะ
ย ขา
แม่หันมามอง
หันมามองอะไรลูก
พ่อจะเล่นเกม
เอาอ้วนเข้ามาหาลูกค่ะโอ้ยนอนทับข้อลูกแล้วอ้วนอ๋อออกมาได้อยู่ อุ้ยเหมือนกันเลย
ฉี่อ่ะ
สีเหมือนกันเลย
จะสีส้มละ
ดูสีแม่สิ
สีส้มละ
ปุ่นน่ะนอนเอ็ดเลดอยู่สองตัวว่ามันคิดแล้ว นอนยังก็คิดแล้วเนี่ย อ้วนอย่าทำลูกนะอ้วน ดากใหญ่ๆผู้ใดนี่ เบิ้ง ดากใหญ่ผู้ใดนี่ มานี่เลยปล่อยลูกออกมา อ้วนมานี่อ้วนมานี่อ้วนมาทางนี้อ้วนมาทางนี้อ้วนมาทางนี้ นี่คือพ่อผม
นี่คือแม่ผม
หันหน้าหล่อๆมาให้ดูหน่อย หันหน้าหล่อๆมาให้ดูหน่อย
นี่คือแม่ผม
อ้วนมันใหญ่ดีดิ
นี่คือแม่ผม
นี่คือแม่ผม อ้วนอ้วนอยู่ในกรงน่ะซ่าอ้วนอย่าทำลูกนะอ้วน อ้วน
นี่คือพ่อผมนี่คือแม่ผม
โอ้ยดูน่ารักจังเลยดูเขาอยู่ด้วยกันตะมุตะมิตะมุตะมิ ตะมุตะมิแหม เพิ่งในดากใหญ่ๆผู้ใดล่ะนี่ดากใหญ่ๆ ดากโตๆใครเนี่ยดากต้นๆใครดากต้นๆใครเนี่ย ไปเข้ากรงเอาลูกเข้ากรงละ นั่นเดี๋ยวคลอดลูก ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย วันยังผัดขนไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย ไหนนอนเฝ้ากันคือดอก